สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 มีนานะครับ วันนี้ปามาผ่อ อันนี้ครับ ข้าวโพดครับ นี่ครับ ป่าข้าวโพดครับ ดินแห้งแก่แล้วครับ แต่คืนฝนตกมาหน่อยเดียวก็ได้ครับ บางเก๊าก็ออกดอกก็นะครับ วันนี้กี่วันแล้วเนี่ย 50 กว่าวันแล้วครับ 53 วันแล้วครับ เริ่มจะออกดอกแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องมาใส่น้ำก่อนครับ นี่ครับ ออกดอกก็ครับ เก๊าสูงก็ประมาณ 175 180 ปลูกไว้ 10 ไร่นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ งาม มันออกห่างไปนะครับ ตอนเฮาลงเม็ดมันความชื้นมันบ่มีนะครับ หญ้าคะน้าบ่ได้ตัดครับ เอายาพ่นเนาะ นี่ครับ สูบใส่นี่ก็ประมาณ 7 วัน 8 วันครับ 8 วันนี้แล้วหมดนะครับ ถ้าเครื่องสูบเครื่องเดียวนะครับ ยังมีหนอนอยู่ครับ เริ่มออกดอกออกฝักแล้ว เริ่มออกดอกจะออกฝักแล้วครับ หนอนยังกินอยู่ครับ พ่นยาไปสามรอบสี่รอบแล้วครับ เอาบ่อยู่ครับหนอน เดี๋ยวจะพ่นแหมรอบครับ นี่ครับ แม่มันมาวางไข่อยู่ครับ ผีเสื้อกลางคืนครับ นี่ครับ พ่นไปก็ มันก็มีมาเรื่อยๆ ครับ อันนี้ก็อยู่ลุ่มครับ นี่นะครับ หนอนกินอยู่ในนะครับ เดี๋ยวรอสูบน้ำแล้วแหมวันสองวันเนี่ยครับ สูบน้ำแล้วสักวันสองวันก็จะพ่นให้หมดครับ มันก็ถือว่ามันยังโอเคอยู่นะครับ อันนี้ได้ 50 กว่าวัน เกือบ 60 วันแล้วนะ ดู พอดูครับ หนอนกิ๋นแก โอ้ ไหนผ่อยอดนี่กัน ยอดหายครับ มาครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายหื้อผ่อเป๋นระยะระยะนะครับ